สวัสดีค่ะทุกคนมาออกกำลังกายกันวันนี้ ออกกำลังกายที่บ้านวันที่ 28 นะคะ
Are you ready?
Day 28 exercise at home.
Yes,
Let's warm up.
Okay, I want to see my bed.
Warm up ร่างกายก่อน ค่ะ
Okay, see my bed.
ของเราเอาแค่ออกร้อนพอนะคะนะเราจะหยุดทำแล้วก็ขา นะคะ
Oh, so I know what the movie.
ซ้ายขวา
And
นะ
where did you guys?
ได้ต้นขานะทุกคน ลองทำดูได้ต้น ขาได้หัวเข่านะ
I need to go.
ใครที่มีน้ำในหัวเข่าเยอะ นั่งปวดเข่านะนั่งยองๆไม่ได้พับเพียบไม่ได้เนี่ยน้ำในหัวเข่าเยอะนะเดี๋ยวเราจะให้ดูไอแผนที่
I
ซิกแพคไม่มีนะคะทุกคนมีแต่ลูกโป่ง หมุนหัวไหล่ค่ะไปด้านหลัง
Oh, yeah. Oh, take a punch. Okay, I see. Take a punch now.
ก่อนที่เราจะเล่นดัมเบล
Oh, yes.
กางขาออกนิดหน่อยนะคะ
I know you have. You know the wishing.
ดัมเบลหนักนะเวลาเราเหวี่ยงดัมเบล
Yes, sure. I
ถ้าเรายืนไม่ได้ที่นะ
You know the money.
จะทำให้เรา
Okay,
ไขว้เขว
send a baby.
ล้มค่ะ
Okay.
อันนี้ออกกำลังกายมาลืม
Oh.
ตั้งออกกำลังกายวัดแคลอรี่ตัวเองไม่ได้ไม่ได้ขี้โกงไม่ได้ขายังกางเหมือนเดิมนะเหวี่ยงเสมอหน้าอกนะคะทุกคนขายังกางเหมือนเดิมเหวี่ยงค่อยๆนะคะฟาดคางตัวเองนะฟาดหัวไหล่ตัวเองไม่เป็นไรนะคะฟาดคางตัวเองนี่เจ็บนะแรกๆอ่ะเรายังจะกะไม่ได้พอเราทำไปนานๆเราจะมีความกะได้
What? My head? Yeah, I saw. I seen you. Clean out the mess. Yeah. Why you clean out the mess?
ออกร้อนหยุดนะคะ
Oh, I not clean out the mess. <laughs> Clean out the mess longer. Not to the well.
Much better now. We had it me
ขา ไปด้านหน้าค่ะคน ประคองมันไว้
Okay.
แค่นี้พอหัวเข่าออกร้อนบูบวาบบูบวาบ พร้อม พร้อมมาก
What is my head? I don't know you say.
ค่ะ พร้อมมาก ตัวนี้
You see head, you know the back.
ฮะ
Oh, the my head. Taking out the head. I don't know this so which way is my head. I don't know you don't know it again. Okay, let's study another thing. Okay, I'm not the
อย่างเงี้ยทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รักเลย Thank you for you guys supporting me. เราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน นะ ไม่ได้หยุดนะ ถ้าไม่มีใครกวนก็ประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมง นะ ถ้ามีคนกวนก็ตั้งไว้แค่40นาทีนะทุกคน
Okay.
เราอยากให้ทุกคนออกกำลังกายท่านี้นะ หลังจากทานข้าว มันจะช่วยลดคาร์โบไฮเดรตน้ำตาล นะ ฉันรู้สึกว่าระบายดีมากๆ